สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับเทคโนโลยีอะมอร์ฟัส ว้าว ก็เข้าสู่ยุคของอะมอร์ฟัสเรียบร้อยนะครับ ไอเรื่องของเรื่องเนี่ยโซลาร์เซลล์ทำไมถึงเป็นตัวแปรสำคัญของรายได้ของผมนะครับ เพราะผมบ้านผมขุดบิตคอยน์ดังนั้นอะมอร์ฟัสเนี่ยสำคัญมากนะครับ เพราะว่าตอนช่วงที่ไม่มีแดดนะครับอะมอร์ฟัสจะยังคงทำงานอยู่ เอาละทีนี้ดูด้านหน้าด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะ เอาแบบนี้ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นแบบไหน ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับ 77 โวลต์ 77 โวลต์มากสุด 100 โวลต์นะครับ แล้วทีนี้ มากสุดคือ 2 แอมป์นะ อันนี้ผมจะไม่ ได้ไม่แบบเขาเรียกว่าอะไร จะตีเชิงลึกก็ไม่ได้ เพราะว่าตัวนี้เป็นแผงที่เฮ้ยค่อนข้างใหม่นะ เพราะว่าดูเซลล์สิ ดูเซลล์ครับ เซลล์ตรงนี้ นี่จุดนี้นะครับ เนี่ยเซลล์แต่ละเซลล์นะครับ เป็นอะมอร์ฟัสที่มีโวลต์สูงนะฮะเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะ มาลองวัดโวลต์ดู นะครับ มาลองวัดโวลต์ ลองวัดโวลต์วัดแอมป์ดูนะครับ เฮ้ยจริงๆวัดโวลต์ก็พอ เดี๋ยววัดแอมป์เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที นะครับ อันนี้ตากไว้ในที่ร่มนะครับ อันนี้ไว้ที่ร่ม อันนี้ที่ร่มก่อน เดี๋ยวผมจะทำการวัด นะครับ อันนี้ใช้คีบมิเตอร์ เดี๋ยววัดไป เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าได้เท่าไหร่ จริงๆสายพวกนี้ควรจะตัดแหละ เดี๋ยวผมต้องตัด เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวตัด 83 โวลต์นะครับ อันนี้ได้ 83 โวลต์ อันนี้ยังไม่ได้ลองกับแดดที่แรงจริงๆนะครับ แต่ว่า 83 โวลต์นี่มาแล้วนะฮะ ตัวนี้ 83 โวลต์ เดี๋ยวเราไปดูอีกตัวหนึ่งครับว่ามาเหมือนกันหรือเปล่า นะ มาอีกตัวนี้ปุ๊บ 83 โวลต์เหมือนกันหรือไม่นะครับ แดดบังก็ไม่มีผลกับมันนะครับ เพราะว่าผมไม่กล้าเอาตากแดดเพราะว่าเดี๋ยวผมจะจับยาก ผมจะขนย้ายยากนะครับ เอาละทีนี้ มาดูกันครับ มีกี่โวลต์เดี๋ยวเรามาดูกัน 80 ประมาณนี้ครับ 80 โวลต์ อ้าว โอเค ไม่ต่างกันครับ ไม่ห่างกันเยอะเท่าไหร่ นะครับ 80 โวลต์ โอเค หมายความว่าผมสามารถเอารวมกับระบบตัวที่มีอยู่ได้นะครับ ก็คือไม่ต้อง ใช้อะไรมาก เดี๋ยวเราไปดู MPPT กัน MPPT ใช้เป็น MPPT 45 แอมป์ครับ แต่ว่าผมสั่งให้มันบูตอยู่ตลอดเวลา จริงๆ 45 แอมป์ไม่ควรซื้อมาหรอก ควรซื้อแค่ 30 แอมป์มา เพราะว่าจริงๆ ใช้ได้แค่นั้น จริงๆ ใช้แค่นั้นครับ เอาละทีนี้ เดี๋ยวอันนี้ปลั๊กพัดลมใช่ไหม พัดลม นี่ก็พัดลม นะครับ เอาละ ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่ยิ่งใหญ่มาก ทำไมถึงยิ่งใหญ่ ก็เพราะมี MPPT นะครับ ถ้าไม่มี MPPT นี่มาโวลต์ของแผงหลักมา79 โวลต์77 โวลต์นะครับ เดี๋ยวเราลองรีเซ็ตค่าใหม่ วิธีรีเซ็ต MPPT ก็ง่ายๆครับ รีเซ็ตให้เอง MPPT มันทำงานใหม่ นี่ครับ ใช้ พวก นี่ครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ปุ่มตรงนี้นะครับ กดเข้าที่ปุ่มตรงนี้ เพราะว่าปุ่มตรงนี้มันเป็นปุ่ม reset เดี๋ยวเรามาดูกันว่า reset ยังไง reset เรียบร้อยนะครับ 81 โวลต์นะครับ โวลต์ของโซลาร์เซลล์บ้านผมก็คือมา 81 โวลต์ พอใช้จริง 77 ครับ ก็จะประมาณ 1 แอมป์ 2 แอมป์ว่ากันไปครับไปเลยว่า ก็เรียกได้ว่าสุดๆเลยนะครับ ก็คือ นี่มีแบตลิเธียม NMC ลิเธียม ฟอสเฟตนะครับลิเธียมฟอสเฟต 3.2 โวลต์นะครับ แล้วก็มี Active Balance ในนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า เป็นยังไงก็มาแล้วเดี๋ยวผมจะลองเอาแผงเนี่ยไปตากแดดดูตรงๆนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูว่าแผงที่ตากแดดนะครับ ตัวนี้มันมา 80 โวลต์เป๊ะๆเนาะ ตัวนั้นมา 83 เพราะว่ามันโดนแดดมั่ง ตัวนี้ไม่โดน เดี๋ยวเราลองเอาไปตากแดดดูครับมันไม่ใช่เล่นๆแล้ว มันโดนแดดแล้วมัน94 โวลต์ครับ โอ้โวลต์ไม่แน่ไม่นอน เอาตายแล้วกู <laughs> เดี๋ยวโวลต์94 โวลต์นะครับ ถ้ามันโดนแดดมัน 94 โวลต์ เก็บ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  เอ้ยโวลต์เยอะเกินไป ผมต้องใส่ไอ้ไดโอดที่แผงเล็กแล้ว แผงพวกนู้นอะแผงพวกนู้นมันเล็กกว่า มันน้อยกว่า มันโวลต์มันน้อยกว่านะครับ ส่วนแผงตัวนี้มัน โอ้ยตายละ เดี๋ยวผมเก็บของก่อน